นั่งอ่านผลกระทบของการที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะเจ้า ประมาณไปเนาะ แล้วก็ปิ้นมาให้เปิ้นๆพี่ๆพอนะเจ้าทุกคน เนี่ยคือผลพวงมาจากน้ำตาลในเลือดสูงนะเจ้า เภสัชเฌอเอมก็เลยว่าบ่ได้ความละ จะอี้นี่เราจะต้องอยากให้หลายๆคนเนี่ยค่ะตระหนักใส่ใจเกี่ยวกับภาวะน้ำตาลในเลือดสูงมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะทุกคน ในเนี่ยมันพ่วงไปเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง อย่างที่ว่ามีผลกระทบในร่างกายของเราเนาะ อันที่หนึ่ง เบต้าเซลล์ เบต้าเซลล์เนี่ยค่ะจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอินซูลินนะเจ้า อินซูลินคือหยังละเจ้า อินซูลินก็คือฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการพาเอากลูโคสไปให้เซลล์ต่างๆของร่างกายของเรานะเจ้าทุกคน ใครก็ตามนะเจ้าที่ว่าหลังจากงดอาหาร งดเครื่องดื่มมาเป็นระยะเวลาประมาณ แปด ชั่วโมงแล้ว ปะว่าเวลาเจาะน้ำตาลแล้ว ค่าน้ำตาลที่ออกมามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วนะเจ้า แต่ว่าจะเป็นเบาหวานแบบพอจากการที่ว่าเจาะน้ำตาลเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็บ่ได้เนาะ ต้องพอหลายๆอย่าง บ่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่สะสมในกระแสเลือดนะเจ้า ในเม็ดเลือดแดงนะเจ้า แล้วก็อาการของลูกค้าตัวอาการของคนไข้ตัวนะเจ้าว่ามันเข้าข่ายของการเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเบาหวานก่อนนะเจ้า แต่แน่ๆก็คือถ้าเบต้าเซลล์เนี่ยเขาทำงานได้น้อยลงนะเจ้า คือมีอะหยังสักอย่างเสื่อมอะ เออ กะด้วยภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงนะเจ้า แรกๆก็คือร่างกายของเราเนี่ยค่ะ อินซูลินก็พยายามที่ว่าจะเอากลูโคสที่ได้จากการย่อยอาหารเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ไปให้ส่วนต่างๆ ไปให้ส่วนต่างๆ แล้วถ้ากรณีที่ว่าไปฮื้อ ไปฮื้อ ไปฮื้อ แต่ว่าเซลล์เนี่ยคือใช้บ่หมดอะ มันก็มีการค้างๆอยู่ในเซลล์มันก็เจ้า ก็เกิดภาวะที่ว่าเซลล์ตันด้วยกลูโคส เสมือนกับเวลาฝนตกนะคะทุกคน ทำไมบางพื้นที่ที่ว่ามีแบบขยะเรี่ยราดเนี่ย ทำไมถึงมีปัญหาแบบว่า อุ๊ย ฝนตกมาแป๊บเดียวอะ ทำไมมีแบบน้ำท่วมขังแล้วล่ะ กะเพราะว่าหยัง อาจจะมีขยะเนี่ยค่ะไหลไปปิดทางระบายน้ำ ก็เหมือนกับในร่างกายของเราอะเจ้า กลูโคสไปอยู่ในเซลล์เต็มหมดแล้ว มันบ่สามารถที่จะรับเข้าไปแล้ว พอฝนตกมา อ่า พอได้รับอาหารเข้าไป ออกมาเป็นกลูโคสเรียบร้อยแล้ว กลูโคสก็จะอยู่ในไหนอะคะทุกคน มันก็อยู่ในกระแสเลือด อ่า พออยู่ในกระแสเลือดก็บางวันเนี่ยค่ะ ก็ใจ๊หมด บางวันก็ใจ๊บ่หมด ขึ้นอยู่กับอาหารก๋านกิ๋นตี้เฮากิ๋นกั๋นทุกๆวันตวยนะคะ เปิ้นถึงฮ้องไงล่ะคะว่าเบาหวานเนี่ยเป๋นโรคตี้เกิดจากพฤติกรรมของเฮาสร้างขึ้นเองนะเจ้า เซลล์เต็มแล้ว ทางระบายน้ำตันไปด้วยขยะตี้ว่าไปอุดตันเรียบร้อยแล้ว เซลล์ก็ตันไปด้วยกลูโคสตี้เอาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ฝนตกลงมา มันก็จะเกิดอิหยังล่ะคะ มันก็จะเกิดแบบน้ำอยู่ในระหว่างถนน อยู่ในต๋าม อ่า ตี้ว่าบ่ใจ้ บ่สามารถระบายไปได้แล้วอะ อ่า มันก็อยู่ตรงส่วนกลาง มันก็ กลูโคสก็เหมือนกัน มันก็อยู่ในไหน มันก็อยู่ในกระแสเลือด อ่ะ วันนี้หมดวันแล้ว อ่ะ โอเค วันพรุ่งนี้มีการรับกลูโคสเข้าไปใหม่แหม ก็สะสม สะสม สะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ก็เลยยากให้เกิดปัญหาว่าเจาะน้ำตาลในเลือดหลังจากงดอาหารงดเครื่องดื่มไปแล้วประมาณแปดชั่วโมงก็ยังพบว่ามีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยค่ะมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรอยู่ แล้วพอสะสมไปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีการไปสะสมของน้ำตาลอยู่ที่เม็ดเลือดแดงที่เขาฮ้องว่าน้ำตาลสะสมในเลือดนะคะทุกคน หรือว่าเขาฮ้องอย่างก็คือ เอช บี เอ วัน ซี นะเจ้า อันเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่า สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พฤติกรรมอาหารการกินของคุณเนี่ยค่ะ มีประวัติเสี่ยงต่อการจะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงก่อนะเจ้า เมื่อเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง แล้วเราบ่มีการที่ว่าจะไปจัดการมันด้วยการไปยะให้เซลล์เนี่ยระบายกลูโคสออกจากเซลล์ ไปจัดการยะให้หลอดเลือดของเราเนี่ยค่ะ มีกลูโคสบ่นักเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเอะ เออ มันก็จะต้องทำยังไงล่ะคะทุกคน ก็เกี่ยวกับพฤติกรรม เราก็ต้องแก้ด้วยพฤติกรรม แต่แน่ๆ ถ้าคนแบบชะล่าใจประมาณว่า อุ๊ย รอก่อน รอก่อน รอก่อนนะเจ้าทุกคน ผลพวงมาเลยค่ะ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง อย่างเลยนะคะทุกคน อันที่หนึ่งก็คือเบต้าเซลล์เขาจะทำงานได้น้อยลงกว่าเดิม การที่อินซูลินจะทำหน้าที่ในการเอากลูโคสไปกระจายไปจัดการในร่างกายก็ทำได้น้อยลงกว่าเดิม อ่า อันที่สอง อัลฟาเซลล์ อัลฟาเซลล์นี่ทำหน้าที่ในการดึงเอาไกลโคเจนนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย บ่ว่าจะเป็นในตับ ในกล้ามเนื้อนะคะ ออกมาเมื่อไรที่ว่าร่างกายต้องการพลังงาน แต่ว่าเราบ่ได้กินอาหารเข้าไปอะค่ะ บ่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นปี้เป็นหลุมนะเจ้า เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มีพลังงานสำรองอยู่ อยู่ในรูปของไกลโคเจน ซึ่งอัลฟาเซลล์เนี่ยเปิ้นก็จะไปทำหน้าที่เอาพลังงานตรงนั้นน่ะออกมาใช้นะคะทุกคน อ่า อันที่สามอะเจ้า ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูงได้ เพราะว่าน้ำตาลก็จะกลายไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้ แล้วก็เกิดเป็นไขมันนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดกะ ไขมันที่ฟอกตับก็ตามนะเจ้า เพราะว่าหยัง ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เมื่อได้รับกลูโคสเข้าไป หากมันมากเกินมากเกินเรื่อยๆเนาะ เขาจะไปสะสมอยู่สามส่วนหลักๆนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ adipose tissue นะคะ แล้วก็อยู่ที่เซลล์กล้ามเนื้อ แล้วก็อยู่ที่ตับตับของเรานะคะ ทุกคนก็เลยเกิดปัญหาประมาณว่า คนนั้นน่ะบ่ได้กินขนมหวานนะ แต่ว่าคนนั้นน่ะชอบกินเครื่องดื่มทุกๆวันเลย วันละแก้ว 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 วันละสองแก้วพอแล้วมีปัญหาไขมันฟอกตับก็ด้วยสาเหตุนี้นะคะ ทุกคนอ่ะแล้วไปอยู่ที่ไหนแฮมละค่ะ อันที่หกไตค่ะทุกคน ไตทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอย่างไรค่ะไตมีอาการแบบเออมีน้ำตาลอยู่ในเลือดมากขึ้นน่ะเขาก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือภาวะไตเริ่มเสื่อมนะคะทุกคน อันที่เจ็ดสมองค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าสมองจะต้องการกลูโคสเพื่อเข้ามาช่วยในการทำงานนะเจ้า แต่ว่าหากมีน้ำตาลมากจนเกินไป สมองก็บ่โอเค สมองบอกว่าไม่ได้ทำงานแบบนี้ไม่ได้น้ำตาลมากเกินค่ะเนี่ยให้เกิดภาวะความอ่าความจำเสื่อมนะเจ้าเนี่ยให้เกิดสมองฝ่อเกิดขึ้นได้นะคะ อันที่แปดนะคะก็คือระบบการย่อยอาหารนะเจ้า บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยระบบการย่อยมันอืดมันแน่นท้องเกิดขึ้นได้นะคะ อันที่เก้าเปื่อนๆปี้ๆจะเห็นว่าทำไมบางคนนะคะเป็นแผลแผลบ่แห้งแผลบ่หายสักที อันเนี้ยแหละค่ะ การเนื่องจากว่าน้ำตาลในเลือดเขาสูงก็เลยเกิดการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะ อันที่สิบนะคะ เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะเจ้า บางคนเนี่ยค่ะน้ำตาลในเลือดสูงก็จะยากให้เกิดภาวะเจ็บป่วยได้ง่ายๆ เจ็บป่วยได้บ่อยๆ พอเจ็บป่วยบางทีก็บ่หายสักที ต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดนะเจ้า เกี่ยวกับกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะเจ้า บางคนก็อืดท้อง บางคนก็รู้สึกว่าบ่สบายท้อง อาหารย่อยบ่ได้อีเนี่ยเออระบบการขับถ่ายก็เปลี่ยนแปลงไปนะเจ้า อันที่สิบสองก็คือเกี่ยวกับตับอ่อนค่ะทุกคน ตับอ่อนเนี่ยเป็นแหล่งในการผลิตตัวอินซูลินนะเจ้า เพื่อจะเข้ามาช่วยในการกระบวนการการจัดการน้ำตาลต่างๆเนาะ ฉะนั้นเมื่อไรที่ว่าตับอ่อนมีปัญหาเอาแล้วแหล่งผลิตมีปัญหา มันก็จะพ่วงอย่างให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยได้บ่ดีนั่นเองค่ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน มันพ่วงมาจากการที่ว่าพฤติกรรมเราทำขึ้นเอง นั่นก็คือมีการบริโภคน้ำตาลมากกว่าหกช้อนชาต่อหนึ่งวัน อันนี้คือสำหรับคนปกตินะ แล้วก็บางคนเนี่ยค่ะที่เป็นโรคเบาหวานแล้ว ยังบ่ตระหนักใส่ใจตัวเองเตื้อ บางคนก็คิดว่ากินยาแล้วก็เดี๋ยวก็หายอ่ะนี่นะ เอาจะอีเนาะ ยาที่ใช้ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะทุกคน ถามว่าจะใช้ในการรักษาเบาหวานให้มันหายได้ก่อเภสัชเฌอเอมบอกเลยค่ะ ยาเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยยาให้น้ำตาลในเลือดลงได้ แต่ว่า เบาหวานส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำขึ้นเอง ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะทุกคน บางคนปรับเปลี่ยนแบบผิดวิธีก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับร่างกายทรุดโทรมเกิดขึ้นได้นะคะ ใครก็ตามที่ว่ามีปัญหาเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน หรือว่าเป็นเบาหวานแล้วบ่สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลของตัวเองให้มาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะคะ เภสัชเฌอเอมเป็นเภสัชกรนะเจ้า จะเข้ามาช่วยเพื่อนๆพี่ๆในที่นี้นะคะ เยียะหื้อระดับน้ำตาลของคุณเนี่ยค่ะ ลดลงมาได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ คุณจะต้องมาอยู่ในการดูแลของเภสัชเฌอเอมอย่างเคร่งครัดนะคะ บางคนลดเองลดได้ก็บางคนก็ลดได้ บางคนก็ลดบ่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาทำอย่างสักอย่างหนึ่ง เมื่อเรามีเขาฮ้องว่าโค้ชชิ่งอะ มีครูที่ว่าอยู่ประกบกับเราอะ สิ่งนั้นๆก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น เภสัชเฌอเอมก็คือมีหน้าที่ในการมาช่วยเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานให้เป็นปกติได้ จากคนที่ว่าเป็นเบาหวานน้ำตาลเยอะมาก เริ่มมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาเกี่ยวกับไตแล้วนะเจ้า อันเนี้ยก็จะเข้าไปช่วยเยียะหื้อน้ำตาลของคุณเนี่ยค่ะ กลับมาเป็นภาวะปกติ เพื่อชะลอบ่ให้คุณไปฟอกไตนะคะ การฟอกไตเนี่ยนะคะทุกคน บ่ใช่ว่าฟอกไตครั้งเดียวกับนี่ก็คือ คือจะมันมีการฟอกแล้วนะคะทุกคนบ่ใจ้ค่ะทุกคน คนไข้เภสัชของคนไข้ที่เภสัชเฌอเอมรู้จักนะคะ เคยไปสัมภาษณ์เปิ่นเนาะ แล้วเปิ้นๆพี่ๆอาจจะเคยเห็นว่าอ่าเกี่ยวกับการสัมภาษณ์คนไข้โรคไตนะคะทุกคน การฟอกไตเนี่ยเปิ่นบอกว่าไปฟอกแบบวันเว้นวันเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการฟอกไตนะคะมากกว่า สามพัน ต่อหนึ่งครั้งนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ดูแลร่างกายของตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ใครที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นหยังนะเจ้า สามารถเดินเข้ามาอู้กันกับเภสัชเฌอเอมในร้านยาได้เลยเจ้า เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของท่าน โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลค่ะ เราจะมาพิชิตน้ำตาลด้วยกันเจ้า ขอบคุณเจ้า